เกมน้องเกมจะไปไหนจ๊ะ
เจ๊ป้าวันนี้เกมมีรถใหม่มาให้ทดลองขับนี่ วีโต้ครับตามมาเลยครับผม
เป็นการขับวีโต้
ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
ครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ขับเลยครับ
มุก
โอเค ภายในนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นวีโต้รถตู้ เราสตาร์ทแล้วนะครับ ขึ้นปุ๊บเปิดแอร์เลย auto เลยครับผมโอเค
โอ
เรา
้
มีกล้องด้วยนะครับ นี่เรามีกล้องถอยหลังด้วยนะครับนี่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถ Vito 911 นะคะ ทดสอบโดยน้องเกม
ใช่ครับผม
Product Expert
สุดยอดครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถตู้อเนกประสงค์นะครับ11 ที่นั่งนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับ Vito 911 ของทาง Mercedes-Benz ครับผม เป็นฟีลลิ่งที่รู้สึกดีมากเลยครับ